สถิติหวยลาวพัฒนาเฉพาะวันจันทร์ ผลลาวพัฒนาที่ออกเฉพาะวันจันทร์ย้อนหลัง 10 งวด มาดูกันนะครับ ตั้งแต่เลข 0 ถึง 9 มีเลขไหนมากี่ครั้งกันบ้าง เลข 0 มาทั้งหมด 6 ครั้ง เลข 1 มาทั้งหมด 4 ครั้ง เลข 2 มาทั้งหมด 4 ครั้ง เลข 3 มาทั้งหมด 3 ครั้ง เลข 4 มาทั้งหมด 3 ครั้ง เลข 5 มาทั้งหมด 2 ครั้ง เลข 6 มาทั้งหมด 4 ครั้ง เลข 7 มาทั้งหมด 4 ครั้ง เลข 8 มาทั้งหมด 2 ครั้ง และเลข 9 มาทั้งหมด 3 ครั้ง งวดวันศุกร์ที่แล้วเลขจับวินของผมได้แก่ 0 1 4 และ 5 ผลที่ออกคือ 4 3 1 8 4 เลข 1 กับเลข 4 มานะครับ เรามาตามดูงวดวันจันทร์กันต่อ ผมสรุปมาแล้วเลขที่มาบ่อยที่สุดได้แก่ 0 2 6 และ 9 ถ้าใครชอบเลขจับวิน 4 ตัวเด่นของผมในงวดนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางกันต่อได้นะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนำเสนอตัวเลขเท่านั้น ข้อมูลมาจากสถิติและความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ